โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะ เดี๋ยววันนี้มาลุยกันนะครับ ก็มาไต่แรงในรอบสัปดาห์กันแล้วกันนะฮะ อ่ะ มาดูกันครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน เล่นตัวไหนดี เอาตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเล่นตัวไหนที่ไม่ได้เล่นเลย เฮ้ย ไม่มีคนเล่นไรชูจริงเหรอ บ้านะ เล่นตัวไหนดีทุกคน เดี๋ยวผมจะเล่นมาฟ็อกซี่แล้วกันนะครับ พลังแห่งเฮลเปิง เอ้ย เปลว เปลวเพลิง อ่า ไอเทมที่ใส่ผมเอาตัวนี้ออกก่อน จะใส่เป็นแว่นแล้วกัน เอ้า กดผิดเหรอครับ ขอ ขออภัย โทษที ทันไหมนี่ อ๋อ มันซ้ำนี่ ไม่ทันแล้วมั้ง อ่ะ โฟกัสเลน อ่ะ เดี๋ยวไปเลือกเลนข้างนอกกันนะ ไปเลยก็ได้ครับ ไป ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ สำหรับมาฟ็อกซี่นะฮะ แต่ก่อนเล่นบ่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเล่นสายไอ้กงล้อเพลิงนะครับ มาจัดกันสักหน่อยนึง โอ้โห ไม่ได้ลงแรงมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์อะ มา มาดูกันครับ จะเกลือหรืออะไร มาครับ ลุย มาเลย ลูกไฟวิญญาณ ไปครับ ผมจะเล่นสายกองล้อเพลิงนะครับ ไป ลุย แจม ไปกับลูคาริโอนะอุ้ย skin สวยครับ ลูคาริโอ skin สวยมากนะ เออ จัดไปครับผม เจ้าแรบบิทน้อย เคลียร์เลย เปิดทาง ไอ้ยะ ผ่านเว้ย อัชชะ ไอ้ย ขวาง ขวาง ขวางทาง เกะกะมาก เกะกะมาก เกะกะมากครับ เกะกะมาก โอเค รอดไป ผมจะไปชูตก่อนแล้วครับ สิบเอ็ด คะแนน ไปก่อนเลย thank you เอ็งไม่ออกมาก็โดนนะครับ บอกแค่นี้เลย เอาสิ เอาสิ เข้ามาดิ ยังไง จะวัดปะล่ะ เอาละครับ สามต่อหนึ่งครับ จะบวกไหมล่ะครับ จะบวกไหมครับท่าน จะบวกไหม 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 นั่นแน่เอ้ย มาแล้วครับ กองนี้พี่ขอ กองนี้พี่ขอครับ ตัวนี้เป็นตัวตีกายตัวเวทนะฮะ ตีเวทที่แจ่มเลย แพทไอ้ล่าสุดที่เขาอัปเดตไปวันที่สิบห้าเนี่ยเหมือนจะมีโดน nerf อยู่ ไลชูซาเชียนเนี่ยโดนกันหมดเลยนะ ตัวโกงๆทั้งหลายอะกระดงกระดอสโดนหมดแล้ว เหมือนจะมีคาแม็กตัวเดียวบางที่ได้ buff Hydro Pump อะไรสักอย่างหนึ่ง เฮ้ย จะตายหาเลยดีกว่าลืมดู ลืมดูตัวเอง มัวแต่พูดมาก อ่ะ ไปครับ เรียบร้อยครับผม เอ้า แม่งเอาเบอร์รี่เราไปหมดเลยอะ โดนเพื่อน เพื่อนไม่เก็บเบอร์รี่ไว้ให้เราเลยอะ อะไรสินี่ก็เม้งกลับบ้านเถอะ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย แม่งขโมยเหรียญผมอีก ไอ้ห่า เอ้ย เซริเซราล่า อ่ะ ใช้เป็นเพลิงอัคคีครับ นี่ท่านี้แหละ เพลิงอัคคี นี่อ่ะ เพลิงอัคคี เพลิงอัคคี เพลิงอัคคีเรียบร้อย ตูดไหมครับ บอกแค่นี้เลย สามสิบแต้ม พี่ขอแล้วกัน แต้ม แล้วก็ใช้เป็นกองล้อเพลิงครับ ผมบอกเลยว่าสายนี้สุดๆ ลองดูได้ครับ เอาสิครับ มึงก็หมุนติ้วไปเลยเพื่อน <laughs> เฮ้ย ไม่เอาเหรียญหมดเลย หาย อะไร เพื่อนกันแบ่งกันได้ Magical Flame ครับ สายนี้แหละแจ่มที่สุดละ ขโมยเบอร์รี่ครับ ล้างไปเลย ผมเป็นเจ้าของป้อมนี้ครับ อ่ะ จัดไปครับ เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้น้อง อืม โดนครับ อื้อหือ ไป ไป เอา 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 หมุน หมุน <laughs> roller coaster ครับ มา ไอ้หมุน หมุน โดน เอ้ย แม่งมาละ แม่งมาละ มาละครับ thank you เพื่อน เอาสิ เอาสิ หมุนดิ หมุน หมุน โอ้ย เรียบร้อย Magical Flame ครับ เรียบร้อยครับ มา มึงกลับไปเพื่อน เรียบร้อยครับผม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ดังครับ อย่าเตะกู้ เรียบร้อยครับ ป้อมแตกไปหนึ่ง ไปกันต่อครับ ได้กิน เอ็ม วี พี อีกแล้ว ผมจะพยายามเล่นให้ไม่ให้ซ้ำกันนะฮะ เพราะว่า ถ้าสังเกตได้ว่าผมจะเล่นไม่ซ้ำกันเลย พยายามเอาตัวใหม่ๆมาเล่นให้ดูสนุกกันนะครับ เว้ยยังไม่ได้สามเองทุเรศมาก <laughs> ทำไร นี่อย่าดูหมุนติ้วเลย หมุนติ้ว <laughs> อ้าวโดนเลยครับ โดนเลยครับ โดน แม่งโดน แม่งโดน เรียบร้อย มึงตายคาป้อมไปเถอะครับ ลูกพี่ มึงตายคาป้อมไปเลย เจอเทศกาลดอกไม้ไฟ เรียบร้อยครับ เรียกว่าเทศกาลดอกไม้ไฟครับผม นี่ ประทัดแห่งสยามครับแม่งโดน อ่ะต่อครับ นั่นแน่ มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับ มีใครอยู่ตรงนั้น มีใครอยู่ตรงนั้นมีใครอยู่ตรงนั้น มีใครอยู่ตรงนั้นก่อนเอ้ยยังไงยังไง เฮ้ยแม่งโดนละงานเข้าละนี่อย่าหมุนไปดิหมุนไปดิ หมุนไปดิหมุนไปดิ Magical Flame งานเข้าแล้วเอ้ยงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วโอ้โห ไม่ตายมาก่อนโอ้โหไม่ทันนะฮะ แม่งเอ้ย ดีนี้นะไอ แต้ม อีออส ยังไม่เยอะมาก อ่ะทีมเรากำลังนำครับผม ไปกันต่อ ผมไม่ยอมแค่นี้แน่นอน กูไม่ยอมมึงหรอกเพื่อน <laughs> เอาใหม่ วิ่งข้างล่างบ้างดีกว่า เหมือนข้างล่างจะสนุกกว่านะครับมา เอ้ยอะไรอะไรอะไรมึงกาเบียสอะไรมึง มาดิครับเอ้ยแม่งไปไม่ถึงเนี่ยเอ้ย เซ็ง ไป อ้าวไม่มีคนเหรอเนี่ยพี่ขอแล้วกันป้อมเนี่ย แจม พี่ขอละกันป้อมเนี้ยถ้าพี่ถ้าน้องไม่เอาพี่ขอ โดนครับ นี่ชาปนกิจหมู่ <laughs> พอดีว่าผมชอบโปเกมอนไฟอะครับ แล้วพี่ชอบโปเกมอนไฟฮะ สนองให้พี่หน่อยละกัน โดนครับผมเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับอ่ะยี่สิบคะแนนครับจัดไปเลย ตูม แจม อ้าวไม่มีคนแล้ว <laughs> อ่ะไปครับตรงนี้ต่อแล้วกัน เฮ้ยป้อมเราแตกไปหนึ่งว่ะ ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งตกใจ มันเรื่องปกติครับ การที่ป้อมเราจะหลุดไปหนึ่งป้อมไม่ใช่เรื่องแปลก ไปครับ หรือจะประคองได้ขนาดไหนแค่นั้นเอง อ่ะไปครับ มาฟ็อกซี่ครับของดี ของดีธาตุไฟ มึงโดนครับไอ้เวยเนี่ยอืมไปครับ ทัวร์เลยแถวบน พี่จะทัวร์แถวบนนะน้อง น้องมาทัวร์ด้วยกัน จัดไปฮะจัดไปให้หลบทันว่ะเพื่อนเอ้ยหลบได้ว่ะ หลบได้หลบได้ หลบได้จ้าหลบได้จ้า โดนนี่ครับโดนนี่ครับมึงโดนเทศกาลดอกไม้ไฟ เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับมาฟ็อกซี่โดนครับผมนิ่งๆ ผมว่าผมคิวเยอะนะครับ เอ็ม วี พี ผมมาแน่ๆเกมเนี้ย ต่อให้ผมแพ้ผมก็เป็น เอ็ม วี พี ทีมใช่ไหม แต่ผมจะไม่แพ้ดิเฮ้ยแม่งสองป้อมเท่าไอ้ห่า เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไม่ทันมองจริงนะฮะเกิดอะไรขึ้นวะ เอาแล้วงานเข้าแล้วผม เอ้าโปเกมอนหายวะ ไปตีป้อมบนดิเฮ้ย มันจะมาลากกันทำไมอ่ะ โอเคมีคนดังละ แจมโอเคผมไม่ต้องลงละเอ้ยผมไม่ต้องขึ้นละ เฮ้ยทีมเราเหนือกว่าอยู่ละ อีกสิบวิครับเรคอซ่าโผล่ ไปตีกันด้วยนะจ๊ะคุณ ผมเก็บไม้ตายไว้ตรงนี้เลย โอเคสิบแต้ม ไปตีเรคอซ่ากัน go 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 ตีก่อนได้เปรียบเว้ย ตีก่อนได้เปรียบเว้ยเอาดีนี่ไง นี่ไงเอาไปดีเอาไปดีเขาเรียกว่าสายสนับสนุนเอาไปดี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  เอาไปดีครับเรียบร้อยครับผม สุดยอด ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ย ไอ้มึงเลยมึงเลยมึงเลยมึง ไอ้มึงเลยมึง ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วอะไรอะไรไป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 ต้องเข้าใกล้ เข้าใกล้มันก็โดนบอกแค่นี้เลยจัดไปเลยครับแปดสิบสองคะแนนครับ แน่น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 ออกมาไหมออกมาไหมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม <laughs> กลับไปที่เดิมเลยกลับไปที่เดิมเลย โดนครับ โอ้สูสีมากครับมาดิ ออกมาก็โดนครับ นี่รอเลยบอกแค่นี้เลย เลี้ยงรอเลยหรือตั้งนาทีหนึ่งอะ เอาดิเอาดิเอาดิ ยังไงยังไง เฮ้ยหายหมดเลยวะ เฮ้ยมันไปไหนกันหมดเฮ้ยมันไปอยู่ป้อมเราเฮ้ยไงไงนี่ไงดอกไม้ไฟไปดิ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 ดอกไม้ไฟโอ้โหตายคู่ครับ ตายคู่ครับมาเก็บเลย ทันปะวะ ไม่น่าทันนะสี่สิบวิ พอผมจะเดินมาผมจะไปเก็บอีกนะ อ่ะโอเคเว้ยมีลุ้นนะ ผมว่าสูสีว่ะเพราะป้อมเราก็หายไปสี่ สูสีโอ้ยถือว่าเรา กดได้เยอะเหมือนกันเนี่ย โอ้โหตั้งสิบสี่วิ เร็ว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 อัดกันหน่อยเว้ย เร็วเร็วเพื่อทีมเพื่อทีมแจมเฮ้ยโอ้โหโดนลุมเฮ้ย โอ้ยโอ้โหเจ๋ง เฮ้ยมีคู่แข่งแล้วเว้ยโอ้ยแม่งหนี <laughs> มาดิ อู้โอเค อ่ะลุ้นกันใครจะเฮ้ยสูสีเหมือนกันนะ ลองดูก่อน ผมน่าจะได้ประมาณสักร้อยห้าสิบแต้ม แต่ไม่น่า เอ็ม วี พี แหละเพราะว่าเมื่อกี้เสียเวลาไปตั้งหนึ่งนาที โอ้โห อ้าว เอ็ม วี พี เฉยครับสองร้อยห้าสิบสามแต้มครับโอ้คิวไปสิบนะ นี่ไง เอ็ม วี พี อีกแล้วครับโอ้โห ทำ damage ไปเท่าไหร่ ห้าหมื่น ก็ไม่ค่อยเยอะนะถือว่าน้อยอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ครับมาฟ็อกซี่อีกหนึ่งเกมอีกหนึ่งแมตช์นะฮะจริงๆผมก็เล่นมาฟ็อกซี่มาหลายเกมแล้วแหละนะครับวันนี้ก็เป็นวันของมาฟ็อกซี่แล้วกันนะครับผมก็จะเล่นตัวนี้ไปเรื่อยนะฮะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหละนะฮะก็ เปลี่ยนไปแบบว่าให้มันแบบสนุกหน่อยนะฮะ ให้มันแบบว่ารสชาติต่างๆนะครับ ตัวนี้ตัวตีกายภาพ ตัวตีระยะไกล ธาตุนู่นนี่นั่น สายโจมตีกายภาพ สายอะไรว่า attacker คือเปลี่ยนไปเรื่อยครับ วันใดวันนี้ก็เล่นสาย sup สาย speedster all-rounder สายแท้งอะไรก็ว่ากันไป วันนี้จบที่มาฟ็อกซี่ครับ ก็ยังคงความแข็งแกร่งอยู่นะ ตัวนี้ก็เล่นได้ดีเล่นง่ายด้วยนะ ใครที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นนะครับ ก็แนะนำเล่นมาฟ็อกซี่ได้นะครับ มาฟ็อกซี่เล่นง่ายมาก skill เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ แค่พ่นแค่ปล่อยกรงไฟพ่นไฟแค่นี้เองโคตรง่าย แล้วเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะฮะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ